สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ที่ หน้างานทีมงาน รถขุด หนึ่งร้อยสี่สิบครับ มาซื้อดินนะพี่น้อง มาซื้อดินไปถมให้ ลูกค้าครับ ที่ขุดโคกหนองนาของเรานะครับ เพราะว่าลูกค้า ต้องการดิน ดินไม่เต็มครับ ดินไม่เต็มพื้นที่ครับ ลูกค้าเลยซื้อดิน ไปเพิ่มครับ ประมาณร้อยกว่าเที่ยวครับ เมื่อวานก็ทำการวิ่งไปแล้วนะครับ ร้อยกว่าเที่ยว แล้วประมาณน่าจะประมาณสิบกว่าเที่ยวครับน่าจะ น่าจะเสร็จครับ นี่ก็เป็นบ่อดินนะครับของทางทีมงานเอ่อ ทีมงานอะไรเนาะ เราก็มาทำการซื้อดินเขานะ แล้วก็ให้เขาช่วยวิ่งด้วยนะ เที่ยวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ วิ่งประมาณ ไปกลับประมาณสี่กิโลครับ คันนี้ก็ เป็น KOBELCO นะครับ sk หนึ่งร้อยสี่สิบ LC ครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ อันนี้เท่าแก่ขับเองนะครับเนี่ย อันนั้นก็เป็นรถดำของทางทีมงานนี่นะครับ เป็นรถของเท่าแก่เองนะครับ ถือว่าไวนะครับ สองหมื่นกว่าชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ระบบยังดีมากครับ โบก็ลึกเลยนะครับ โอ้ <laughs> ถอยดันตูดกันนะครับ น่าจะสตาร์ทไม่ติดนะ เจ้าคันขาวครับ ร็อกกี้ บาย อ่ะไปชมเจ้ายักษ์เราขึ้นโบครับ เที่ยวแรกครับ อู้ยุบครับดินยุบ อือหือ โอ้อันตรายครับ อันตราย โอ้แต่ได้ดินตัวนี้ไปปูดีเลยนะเนี่ย ไปละ เที่ยวแรกครับ อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ